กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคนอยู่ในสู่ช่อง FLIXKLE แล้วนี่เราอยู่ส่องทัวร์จีนระหว่าง eStar กับ RSG ครับผมในการแข่งขันสองต่อสอง eStar ช่วงนี้นี่คือฟอร์มร้อนแรงมากกำลังมาเลยนะครับมาดูนะครับระหว่าง RSG นี่ eStar จะเอาลงหรือเปล่าครับในทีม racing ระดับ top ของลีกจีนนะครับ เหมือนเดิมครับผม line up คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะครับ RSG มีเสี่ยวยู่นะครับแล้วก็เฝิงส่วน eStar ก็มียี่แล้วก็แอนนี่ด่านแรกครับด่านทรอยโรงงานครับจ่ายมาเป็น L ไววูฟ นะทั้งสี่คนรถจ่ายเหมือนกันหมดครับ ช่วงนี้ยี่นี่ก็ ฟอร์มร้อนแรง กำลังมาเลยครับผม eStar ช่วงนี้ นะฮะ ต้องมาดูครับว่าจะเอาว่าที่แชมป์โลกสองสมัยเอเชียนคัพลงหรือเปล่าสำหรับทีม eStar แล้วออกตัวมาจังหวะนี้ ไหล drift นิดนึงเก็บในโตครับผมแล้วกลายเป็นเสี่ยวยู่ครับขึ้นน้ำแต่อันนี้ขึ้นมาปราดหน้าเค้กมาบังหน้า ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ไป เลี้ยงบูทมาเรื่อยๆครับเฟิงครับคือครับที่สองมาเอ้าแล้วเสี่ยวยู่ครับเหินลอยไปไกลนิดนึงครับ ต้องเก็บเอ้าแล้วไปพลาดชนครับโอ้โหเฟิงช่วงนี้ก็ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเฟิงไม่รู้เหมือนกันแต่ต้องมาดูกันยาวๆครับว่าในแมตช์การแข่งขันนี้เนี่ยเฟิงจะแบบ นะ จะขับได้ดีหรือเปล่าครับ ซึ่งต้องยอมรับว่า eStar เนี่ยพอแบบอยู่ในช่วงร้อนแรงแล้วเนี่ย ถ้าแบบร่างทองถ้าผมอยากไม่เคยเห็นทั้งคู่ร่างทองเลย eStar คือพอในช่วงที่จังหวะยี่ขึ้นมาเนี่ยแอนนี่ก็แบบ นะฟอร์ม drop อะไรอย่างเงี้ยช่วงที่แอนนี่มา ช่วงนี้แอนนี่ร่างทอง ยี่ก็ฟอร์ม drop อะไรประมาณนั้นอะ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู มาครับผมเสี่ยวยู่ก็พยายามตามเสี่ยวยู่ช่วงนี้ก็แบบดี นะครับดีขับดีไม่ค่อยพลาดเร็วอีกต่างหาก เป็นแบบว่าที่พึ่งให้กับเฟิงได้ด้วยนะเมื่อก่อนนี้เป็นไม่ได้เดี๋ยวนี้เป็นให้ได้แล้ว ซี ดับเบิลยู ไปแล้วด่านแรกครับเมืองทอยเอนนี่ครับเข้าที่หนึ่งไปครับยี่ครับเข้าที่สี่ ห่างไป หนึ่งจุดหกห้า วิ เรามาต่อกันในด่านที่สองครับ Windy Airport ครับผมจ่ายรถมาเป็นซุนหงอคงนะ รถคาที ที สาม นะครับ skin สีดำจะด้วยใครใช้ skin สีดำเดี๋ยวสองคนเลย ก็จะเป็นเฟิง อ๋อทีม ไอ จี ครับทั้งสองคันเลยครับ แล้วแอนนี่มาจังหวะที่โดนเบียด มา ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู จะใช้ อี ซี ยู ของรถ ที สาม นะครับด่านนี้ sideway มา แล้วเหิน ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู เข้าแทนมาตาเนโต ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปครับผมแล้วก็กด อี ซี ยู ตรงนี้ครับวิ่งยาวๆครับ วิ่งยาวๆไปเหินมา ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู โอ้โหโดนเฝิงเบียดครับแอนนี่ ช่องแบบแคบนิดเดียวเองเมื่อสักครู่นี้ นะ แล้วเลี้ยง boost มาแล้ว ซี ดับเบิลยู ไป boost แล้วมาตรงนี้ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ไปครับผมยี่ครับที่สี่ครับ ลายลายเรซิ่งนี่อันดับไม่ห่างกันมากเลยครับจังหวะตรงนี้ ตัดในโต ซี ดับเบิลยู ไปสวยงามทั้งคู่ครับ RSG ขึ้นนำสองคันครับผม รถคันสีดำมาดูครับ RSG จะเอาแต้มในด่านนี้ได้หรือเปล่า ตัดในโต ซี ดับเบิลยู ไป เลี้ยงบูแล้วกด อี ซี ยู รถ แล้วมาตรงนี้ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ไป พยายามที่จะหาจังหวะลายแซงแอนนี่แอนนี่พยายามเบียดแล้วโอ้โหเกือบชนขอบครับเมื่อสักครู่นี้ แล้วโอ้โหเสี่ยวยู่ขับดีจัดจัดด่านนี้เอ้ยแล้วไปเบียดกันเองแล้วยังไงโอ้โหดียังเข้าเส้นชัยอยู่แอนนี่ที่สามครับยี่ที่สี่บวกหนึ่งวิครับ โอ้โห ขับดีจัด RSG วันนี้เอาเรื่อง มาต่อกันในด่านที่สาม คะแนนห่างกันสองแต้ม RSG ขึ้นนำสี่สิบเอ็ดต่อสามสิบเก้า จ่ายมาเป็นรถ S Thunder Flat นะครับ เอส สิบสี่ Thunder Flat ที่เพิ่งเข้าไทยมาเมื่อไม่นานนะครับ มีน้องๆบอกว่าให้ผมรีวิวรถคันนี้ ก็ ยังไม่ได้ทำคลิปเลยนะ ช่วงนี้นี่ผมไม่ได้ ไม่ได้ทำคลิปเลย ไปเล่น Dead by ซะส่วนใหญ่ แล้วเหินมาจังหวะนี้ ซี ดับเบิลยู ไป กดบูไม่ใช่กดไม่ใช่กด boost อีกเข้า boost ดาวมาตรงนี้กด quick turn ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ไปแอนนี่ พยายามตามเฝิงอยู่ครับเฝิงที่หนึ่งครับเสี่ยวยู่ที่สามครับ ยี่วันนี้ยังไงครับเนี่ย ไม่มาหรือยังไง ไม่น่าจะไม่มาก็คือขับเร็วก็ขับตามมาอยู่เรื่อยๆนะเพียงแต่ว่าไอ้พวกข้างหน้านี่มันปีศาจ มันปีศาจกันหมดเลยเรามากด อี ซี ยู ตรงนี้ครับ แอนนี่พยายามตาม ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ไป ระยะใกล้เข้ามาครับ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า เหิน drift มาจังหวะนี้สวยงามเลี้ยง boost มาเรื่อยๆ สแลบ drift แล้วเหินมาเลี้ยง boost ทำ super drift ไม่ได้ครับมันใกล้กันเกินไป แล้วมาจังหวะตรงนี้เลี้ยง boost มาเรื่อยๆเหินมา เลี้ยง boost มาอีก เลี้ยง boost ยาวๆโอ้โหเฝิงคือห่างไปหนึ่งวิแล้วครับตอนนี้ครับ super drift มา เอ้าแล้วรถไหลโอ้โห เฝิงแต่ยังเข้าที่หนึ่งได้อยู่โอ้โหภาพมีแบบกระตุกกระตุกนะขออภัย แล้วยี่เข้าที่สี่อีกแล้วครับ RSG ขึ้นนำครับสี่คะแนนหกสิบเอ็ดต่อห้าสิบเจ็ด มาในด่านนี้ครับ จ่ายพิชชี่เลิฟซองและรถคันสีดำที่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารถอะไร รถ เรียกเรียกพี่เรียกรถคันนี้ว่าพี่ดำไฟแล้วกัน พี่ดำไฟ รถพี่ดำไฟ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ไปครับผม เฝิงกับเสี่ยวยู่ขึ้นนำครับโอ้โหฟอร์มเริ่มมาแล้วหรือเปล่าครับตอนนี้ ซี ดับเบิลยู ไป มานี้ตาในโต ซี ดับเบิลยู เลี้ยง boost มาเรื่อยๆ super drift ซี ดับเบิลยู ไป ยี่ครับที่สามครับ eStar สองคนครับหลังท้ายครับที่สามกับที่สี่โอ้โห ไอ จี วันนี้นี่มาจัดทั้งคู่เลยครับ ขับดีทั้งคู่เลยเนี่ยถ้าขับดี เวลาดีไม่พลาดอย่างเงี้ยเรื่อยๆเนี่ย ระดับทีมวูฟนี่ก็เหนื่อยอ่ะบอกเลย ซึ่งเฝิงก่อนหน้านี้ฟอร์มตกครับอืมซึ่งก่อนหน้านี้คือ เฝิงฟอร์มตกนะแต่พอมาดูในแมตช์วันนี้นี่น่าน่าจะเริ่มเข้าร่องเข้ารอยแล้วนะ ไม่น่าจะมีอะไร ที่แบบ ที่ทำให้ฟอร์มตกแล้วนะเฮฟวี่มา ซี ดับเบิลยู ไป ไปทุกลายครับสองคนนี้ครับ ขับเหมือนอยู่เอาแล้วเสี่ยวยู่โอ้โห จะทำ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู แต่ snap ไม่ติดครับแต่ยัง sideway แก้มาได้เลี้ยง boost มาเรื่อยๆ ซี ดับเบิลยู ไป เฝิงมาตรงนี้ snap ซี ดับเบิลยู โอ้โหเอ็นนี่ห่างแบบ สองจุดสี่ วิเลยครับอันนี้เวลาห่าง เวลาห่างนะครับเนี่ย บวกเพิ่มไปอีกครับตอนแรกห่างสี่วิตอนนี้ เอ้ยห่างสี่คะแนนตอนนี้เป็นแปดคะแนนแล้วครับผมมาในด่านแกรนด์แคนยอนเลือกจ่ายมาเป็น ที ห้า เลยครับ แล้วก็รถซีเรียส หนึ่งคัน สองคันป่าวะแล้ว แอนนี่ครับเจอกับเสี่ยวยู่ครับตรงนี้ โอ้โหมา ซี ดับเบิลยู ไป บูทแล้วมาเบรกนิดนึงครับ sideway ซี ดับเบิลยู เหินมา C ดับเอ้า ซี ดับเบิลยู ไม่ติดครับผม ต้องแก้ไปครับแอนนี่ เอามาจังหวะนี้ ซี ดับเบิลยู ไป ตามในโต ซี ดับเบิลยู พยายามวิ่งตามเสี่ยวยู่ครับแล้วเสี่ยวยู่ไปพลาดแล้วตัวเองก็ไปพลาดเหมือนกันไปกดโอ้โหไปกดตันในโต แล้วกลายเป็นเฟิงครับมาแล้วครับผม ไม่ใช่สิเสี่ยวยู่ ที่สองอยู่ตอนนี้แล้วเฟิงมาที่สามครับแอนนี่ที่สี่ครับตกไปอยู่ที่สี่เลยครับ แล้วเสี่ยวยู่มี boost มี boost เลี้ยง boost มาเรื่อยๆ ซี ดับเบิลยู ไปพยายามแซงยี่แล้วยี่โดนเบียดยี่เบียดกลับแล้วยี่เบียดทำได้แล้วไปบังเพื่อนโอ้โหแล้วจังหวะนี้เลี้ยง boost มาเรื่อยๆยี่ครับเอาเรื่องจัด รถพี่ดำไฟป่ะเนี่ย เหมือนไม่ใช่นะ ใช่แหละรถพี่ดำไฟแต่มันเร็วขนาดนั้นเลยไอ้รถคันนี้มันก็จะว่าไปจริงๆมันก็อเนกประสงค์เหมือนกันนะเนี่ย ถ้าเป็นรถ speed part นี่คุ้มจัดๆเลยนะครับต้องรอดูนะว่าจะมาแบบไหนมาแบบกล่องหรือ speed part ถ้า speed part เนี่ยเตรียมตังรอเลย เรามาต่อกันในด่านต่อไปครับเซนิกฮิล เลือกจ่ายมาเป็น ที ห้า L ที ห้า สองคันครับผมไม่ใช่สิ L ฉิงคันหนึ่ง แล้วก็รถคันนี้ ที เจ็ด ป่ะ ต้องดู skill นะ ว่า ที เจ็ด หรือ ที แปด ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วมาเรื่อยๆยี่ครับขึ้นนำที่หนึ่งครับเฟิงที่สองครับ มันน่าจะ ที เจ็ด นะ ผมจำ skill มันไม่ได้ละโอ้ย ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ไป บูทซูเปอร์ดิฟ ซี ดับเบิลยู ไปอีก ตัดในโตซีโอ้โหยี่ครับ เครื่องเพิ่งจะมาติดตอนนี้หรือเปล่าติดตอนนี้ไม่ทันนะครับผม แต่ยังดีกว่าไม่ได้ที่หนึ่งครับยี่วันนี้ แต่วันนี้ ขับดี นะ ขับดีอยู่ครับยี่แต่แค่แบบแผนในการ ที่จะแบบจ่ายรถอะไรอย่างเงี้ย ไปเป็นรองซะส่วนใหญ่นะ ยังบูทมาอย่างงี้ snap ซี ดับเบิลยู ว่าเฟิงครับโหพยายามที่จะตามยี่ใช้รถอะไรครับเนี่ย อ๋อ ที ห้า ก็ว่านี่มากด อี ซี ยู ตรงนี้ครับแล้วไปกด อี ซี ยู ชนยี่เฉยครับเฟิง ในโตเพียวมาตาในโต ซี ดับเบิลยู ไป เข้าที่หนึ่งไปครับยี่หนึ่งนาทีสิบจุดเจ็ดศูนย์ครับไวจะจัดแอนนี่ที่สามครับ คะแนนก็พอตีตื้นมาได้บ้างอยู่นะ ห่างกันหกคะแนนครับตอนนี้ ไอ จี ขึ้นนำอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดต่อหนึ่งร้อยสิบห้า จ่ายเริ่มจ่ายรถกันแล้วครับผม ขาทีครับนี่ก็จ่ายเป็น ที หก ที แปด และด่านเจ็ดดาวครับจ่ายมาเอารถคันนี้มาจ่ายด่านนี้จะได้เหรอเนี่ย แต่มันก็ต้องจ่ายแหละแต่จริงๆมันก็มี ที หก อยู่นะ แล้วเลี้ยงบูธมาดีกว่าครับแอนนี่ sideway ออกตัวมาครับ โค้งตะกี้คือการรีรถนี่คือเร็วสุด sideway ออกมามางี้ตัดในโต เอ้าไม่ได้ตัดในโตครับนิ้วแข็งไปแล้วครับเสียวอยู่จังหวะนี้ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ไป เลี้ยงบูทมาเรื่อยๆ ซี ดับเบิลยู sideway สวยงามครับเสียวอยู่ ซี ดับเบิลยู ไปจังหวะนี้ แล้วต้องเหินดีๆครับเหินไม่ดีนี่คือ ล่วง ล่วงน้ำได้เลยนะตะกี้ มังกรขาวออกมาแล้วพยองเดช ล่วงลงน้ำพยายาม โอ้โหแล้วยังมี อี ซี ยู เหลืออยู่ครับสำหรับ รถ ที หก ครับเอ้าแล้วเสียยุไปชนครับ อย่างนี้เวลามันจะห่างออกไปเรื่อยๆนะครับ และอันนี้ได้เปรียบครับขับคนเดียวชิวๆแล้วไม่กด อี ซี ยู ครับตรงนี้มังกรขาวมารับแล้วจ้าทะยานฟ้ามาหามังกร ซี ดับเบิลยู ไปกดดิฟสองทีบามขึ้นไปอีกหนึ่งที ซี ดับเบิลยู ตัดในโตเฉยตัดในโตทำไมตัวเองกด ซี ดับเบิลยู แล้วงง แล้วมางี้ ซี ดับเบิลยู เข้าธรรมดาธรรมดาอันนี้บอกชิวๆเหมือนกินปลาสิวอยู่บ้าน แล้วเข้าแท่นแพดโอเค Heavy ซี ดับเบิลยู ไป มาถึงช่วงสุดท้ายของด่านแล้วเหินกลายเป็นมังกรทองพยองเดช โอเค เข้าที่หนึ่งไปได้อีซาสองคนครับคะแนนตีตื้นโหตีตื้นขึ้นมาดีจัดๆไอจีสองคนบวกสามกับบวกสี่คะแนนครับโอ้โหอย่างนี้มีโอกาสพลิกกลับมาชนะได้เลยนะเนี่ย ไอ จี ไปพลาดเยอะครับนี่ครับ eStar ขึ้นนำครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าต่อหนึ่งร้อยสามสิบสี่นะ มาในด่านที่แปดครับผมต่อเวลาครับ ต่อเวลาไปยันด่านเก้านู่นเลยครับ ด่านก่อสร้างครับผมเลือกจ่ายมาเป็น อันนี้ผมจำไม่ได้จริงๆ ไอ ที เจ็ดหรือ ที แปด ก็ไม่รู้นะคันนี้ มันจะมีรูป skin อะรูป skill อะผมผมดูผม ผมจับสังเกตได้อยู่แต่ผม <laughs> ไปลืมว่าแม่งรถอะไรวะ ที เจ็ดหรือ ที แปด ซี ดับเบิลยู ไป ซี ดับเบิลยู มาอีก sideway ครับผมออกนอกเกินไปครับแอนนี่พยายามที่จะตามแล้วยี่ครับผมล่างทองมาแล้วครับ วอร์มเสร็จแล้วแอนยี่บอก วอร์มฉันวอร์มเสร็จแล้ว เสี่ยวยู่ครับที่สองพยายามตามยี่อยู่ที่สี่เป็นเฟิงครับ โอ้โหเฟิง ออกตัวไปทิ้งท้ายไปเลยนะจังหวะตรงนี้เอาแล้วไปชนอีกแล้วกลายเป็น eStar สองคนครับขึ้นนำไปจังหวะนี้ ซี ดับเบิลยู ไป sideway มาบูทยังไงครับสองคนนี้ ไอ จี โอ้ จะกลับตีตื้นกลับมาได้หรือเปล่าว่าเหมือนเฟิงจะไปพลาดใหญ่ๆหนึ่งตับ แล้วแซงยากเลยครับเพราะถ้าห่างแบบแทบจะสามวินี่คือโหตามลำบากครับ แล้ว ซี ดับเบิลยู ไป มาดูครับ eStar จะพลาดหรือเปล่าครับในช่วงโค้งก่อสร้างตรงนี้แล้วไอ้นี่แต่เบรกดีโอ้แล้วพยายามจะ heavy แต่นี่ โดนเบียดครับผมโอ้โหแล้วกลายเป็นยี่ครับ เข้าที่หนึ่งไปได้แต่แอนนี่ลงไปอยู่ที่สามเลยครับโอ้โหแล้วเสี่ยวยู่แก้เกมกลับมาได้ บวกสองวิครับสำหรับเฟิง แล้วมาต่อกันในด่านเดิมอีก แค้นใจ ไอ จี บอกขอด่านเดิมได้ปะ อืมขอแก้มือ ไอ ไอ จี ตามอยู่สามคะแนนครับหนึ่งร้อยห้าสิบสองต่อหนึ่งร้อยห้าสิบห้า มาดูใครเข้าที่หนึ่งแล้วแอนนี่พลาดไปก่อนครับโอ้โห อย่างนี้ยังไงครับโอ้โหแต่ยังไม่ห่างจาก จากข้างหลังเท่าไหร่ ยังคงตามมาอยู่แล้ว sideway ซี ดับเบิลยู ไป แล้วกลายเป็นเฝิงอีกแล้วครับที่อยู่ทิ้งท้ายครับโอ้เสี่ยวยู่ครับรอบนี้ครับขึ้นนำบ้าง มาดูครับยี่จะตามได้หรือเปล่ารอบที่แล้วยี่ขึ้นนำไปจนถึงสุดทางมาดูในรอบนี้กันว่ายี่จะสามารถพลิกกลับมาได้ไหม ซี ดับเบิลยู ไปถ้ายี่ฟอร์มเทพจริงนี่ร่างทองจริงนี่ต้องแซงกลับมาได้นะที่หนึ่งเนี่ย มาอย่างนี้ sideway ครับเลี้ยง boost มาเรื่อยๆ ซี ดับเบิลยู ไปแล้วมากด อี ซี ยู มาจังหวะนี้ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ไป เหินมา ซี ดับเบิลยู เล่น safe ครับยี่รู้เลยว่าลายอ้าว โอ้โหภาพค้างมาแล้ว ซี ดับเบิลยู ไป รู้เลยว่าเล่น safe นะลายเมื่อสักครู่นี้ แล้วมางี้ sideway snap เหรอ หรือยังไงไม่รู้ครับเมื่อสักครู่นี้เอาละภาพค้าง super drift ซี ดับเบิลยู ไป บูทมางี้ต่างในโต ซี ดับเบิลยู สายเวมาซูเปอร์ดิฟ ซี ดับเบิลยู โอ้โหเสี่ยวยู่ขับดีครับ ขับดีด้วยบวกยี่พลาดด้วยครับยี่ตามไม่ทันครับ แล้วแอนนี่ครับอยู่ข้างหลังเบียดอยู่กับเฟิงครับโอ้โหบวก สองจุดหนึ่ง กับ หนึ่งจุดแปด ครับ แล้วเสี่ยวยู่มาจังหวะนี้ ซี ดับเบิลยู ไปจะโดนแซง อี ซี ยู สุดท้ายหรือเปล่าตรงนี้แล้วโอ้โหเสี่ยวยู่ชนะไปได้ แต่คะแนนพอไหมเนี่ย พอป่าวะนะ ไม่รู้เลยคะแนนตะกี้เท่าไหร่นะ ต้องมาคำนวณดู แล้วเรียบร้อยโอ้โหอีซาชนะ โอ้โหเฉียดกันไม่กี่แต้มเลยนะ น่าจะแบบแต้มสองแต้มปะโอ้อีซาเอาชนะไปได้ครับ ไอ จี ครับโดนอีซาตูบกลับบ้าน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ต่อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามโอ้โหไม่ห่างกันเลยครับโอเคครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปละบ๊ายบายจุ๊บ